เป็นคำถามที่ที่ขอบคุณครับคุณ คุณท่านเป็นอย่างสูงด้วยความเคารพที่ท่านให้เกียรติผมขนาดนั้น ผมคง <coughs> เป็นคำถามที่ตอบก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้ใช่ไหมครับ เหมือนกับน้องๆมหาลัยหนึ่งท่านบอกว่า ลุงกุ้งไม่ตอบก็ได้นะคำถามนี้ว่างั้น <laughs> ก็คือสรุปนะครับก็สมมตินะสมมติละกันนะครับสมมติว่า นายกรัฐมนตรีนะครับจะ ควรทำหน้าที่อย่างไร นายกรัฐมนตรีต้องหลับตาเนี่ยต้องเห็น มองเห็นแผนที่โลกนะ ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลองหลับตาลงปุ๊บเนี่ย ท่านจะต้องนึกถึงแผนที่โลกทันทีว่าในโลกใบนี้เนี่ย มีกี่ประเทศ แล้วแต่ละประเทศ เป็นอย่างไรบ้าง เราอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ นะครับ แล้วเราจะรู้จักพวกเขาได้อย่างไร เพื่อนเรา อยู่ขั้วโลกใต้มีไหม อยู่ขั้วโลกเหนือมีไหม เรารู้จักเขาดีอย่าง ต่อมาแล้วประเทศรอบบ้านเราล่ะ สนิทกับเขาหรือยัง เมื่อเรารู้จักเขาดีแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วเนี่ย อะไรจะตามไปครับ ก็ทำมาค้าขาย แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การทหารด้วย สังคมการเมืองเศรษฐกิจและการทหารเนี่ยจะต้องไปด้วยกันครับ ท่านที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่าอยู่ในประเทศ นานมากนัก ท่านต้องเดินสาย บ้างแล้วเพื่อที่จะมีเพื่อนมี เอาข้าวเราไปขายเอา เอาสิ่งที่เราผลิตได้ไปขายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมน้องๆที่นี่อาจจะต้องมีแลกเปลี่ยนราชภัฏ แถวรัสเซียที่น้องๆอาจจะไปศึกษาอเมริกาออสเตรเลียพวกนี้เป็น connection กัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราจะมานั่งมาดูงบประมาณแผ่นดิน มาแบ่งสรรปันส่วนกันแล้วก็ ดำเนินการในกรอบนี้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ เสร็จแล้ว ท่านที่เป็นนายกจะต้องมา กำกับ ดูแลการบริหารจัดการกระทรวงทบวงกรม ให้เป็นไปตามงบประมาณแผ่นดิน โดยมีประสิทธิภาพ และวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คืออะไรครับ วิสัยทัศน์คือให้มันทันโลกเขาไง มันทันโลกเขาไหมตอนนี้ ไอ้ที่ประเมินมาประเทศไทยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วใช้งบประมาณแผ่นดินคุ้มค่าหรือไม่ รัฐมนตรีหรือและกระทรวง ท่าน แถลงมาที่ว่าท่านงบประมาณส่วนนี้ทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประเมินตรวจสอบภายใน โอเคครับความเป็นเพื่อนมีแต่ แผ่นดินต้องมาก่อน คุณค่าของ เงินแผ่นดินเนี่ยภาษีพี่น้องเราเนี่ยพ่อแม่พวกเราเนี่ย สร้าง ผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ ได้จริงหรือไม่นะครับ ต้องกำกับดูแลต้องเด็ดขาดในการ บริหารจัดการเหล่านี้ เด็ดขาดนะครับ และตรงไปตรงมา เหมือนบางประเทศที่เขา แค่คอร์รัปชันนิดนึงครับ ประหารชีวิตเนี่ย ประเทศไทยเราต้องไป ถึงจุดนั้นน่ะมันถึงจะเป็นยุคศิวิไลได้ ครับ เพราะ วันนี้ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ตำหนิไม่ได้พูดนั่นใครพูดถึงทฤษฎีที่ คุณหมอพงศักดิ์ถามผม ถ้าผมผมก็คิดอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ครับ คิดอย่างนี้แล้วก็เพื่อถ้าพี่น้องคนไทย พี่ๆน้องๆนั่งอยู่ตรงนี้ ผมว่าน่าจะคิดเหมือนกันกับผมนี่แหละ เราจะทำไงถึงจะไปถึงจุดนั้น ก็ด้วยมือพวกเรานี่แหละที่จะต้องเลือกท่านเหล่านั้นเข้าไป ถึงเวลาหนึ่งเราต้องไปดูนโยบายเขา อย่าไปเลือกตาม ตามความ ความเป็น ได้เงินมาเงี้ยครับเราไปเลือกตามเขาที่ได้เงินมา เสร็จแล้วเราก็ต้องมา มาเสียใจไหม ถ้าเราถ้าเข้าไปทำแล้วมันไม่ใช่ มันคนดีพวกเราต้องตัดสินใจเอง ทหารเหมือนกัน ทหารไม่มีนโยบายให้ไปเลือกใครทั้งนั้น น้องๆพลทหารต้องตัดสินใจเอง เพราะมันเป็นประชาธิปไตย เมื่อเลือกไปแล้วเราก็ต้องยอมรับเขาครับ นี่แหละครับที่คือสิ่งอยากจะให้เป็นกับประเทศชาติเราช่วยกันครับ ถ้าจะมีเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็เรามาตั้งหลักร่วมกัน ผู้ใหญ่น้องๆนิสิตนักศึกษานี่ ขอให้เป็นแกนนำพาน้องๆมาพี่ๆคุณพ่อคุณแม่เราไปเลือกคนที่มีคุณภาพเข้าไป แต่ไม่ใช่หมายถึงที่ผ่านมาไม่มีนะครับ เราก็พยายามที่จะช่วยกันช่วยกัน เพื่อให้ประเทศไทยเราเนี่ยไปสู่จุดที่ จุดที่มันจะเจริญด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะดูแลประเทศชาติให้เกิดความเข้มแข็งต่อไป